จับหน่อยจะวูบ บิวกิ้นพีพีลงภาพขนาดนี้เกินปุยมุ้ย ชนะคนทั้งโลกที่สุดไปเลยเว้ยแก กับความสวีทของคู่จิ้นแห่งยุคอย่างบิวกิ้นพีพีในทริปกระชับสัมพันธ์แก๊งนาดาวในนาดาวเอาติ้งคือแรงมาก ไปทะเลทั้งที เรือก็แล่นแรงไปเลยสิคะ เหตุเกิดขึ้นจากเหล่าชาวด้อมเขาก็ตามหาตัวพีพีกันทั้งวันว่ากลับกรุงเทพแล้วหรือเปล่า เจ้าตัวเลยประกาศกร้าวให้มันชัดๆไปเลยสิคะ ลงภาพกอดบิวกิ้นบนเตียงโชว์ให้ชาวโลกเห็นไปเลยว่าฉันชนะนะเธอ งานนี้เสียงหวีดสนั่นทวิตเตอร์ดันแฮชแท็กพุ่งติดเทรนด์ส่วนสาวๆชาวด้อมก็ออกปากมันเกินไปป่ะ มันเกินปุยมุ้ย โอ้ยทั้งฟินทั้งอิจฉาพีพีลูก